ท่าน รองอดิศรคะกรณีเรื่องของเครนที่ใช้ในการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงนะฮะตกทับขบวนรถไฟด่วนพิเศษนะแล้วก็มีทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บ ตอนนี้เนี่ยทราบว่าทางคปภ.ก็มีการ สั่งการนะท่านเลขาสั่งการให้บริษัทประกันภัยเข้าไปช่วยเหลือนะฮะในรายละเอียดตรงนี้เนี่ยท่านเลขาสั่งการยังไงบ้างคะท่านอดิศรคะ
ครับ ท่านได้มอบหมายให้ผมเป็นประธานในการประชุมนะครับเมื่อตอนบ่ายนะครับเมื่อช่วงบ่ายแล้วก็
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
มีผู้แทนบริษัทประกันรวมทั้งรองผู้ว่าการการรถไฟนะครับเข้าร่วมประชุมร่วมกันนะครับ
ค่ะ
ต้องเรียนก่อนว่าในการประกันภัยตัวเนี้ยนะครับมันเหมือนกับการประกันความรับผิดของผู้ก่อสร้าง นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับบริษัทที่ก่อสร้างเนี่ยถ้าทำให้เกิดความเสียหายนะครับถ้าเราพูดกันตามหลักกฎหมายละเมิดเลยก็คือว่านะครับคนที่เสียชีวิตจะได้รับการชดเชยนะถามว่าเท่าไหร่นะถ้าตามหลักกฎหมายถ้าขึ้นศาลก็จะบอกว่าตามฐานะรูปซึ่งมันก็จะยุ่งยากมากในการพิสูจน์ต้องยื่นไอ้นู่นนั่นนี่นะครับ เราคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ กระทบกระเทือนจิตใจประชาชนนะครับแล้วก็เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นในระบบประกันภัยนะครับเราก็เชิญทั้ง ผู้แทนของทางรถไฟนะครับแล้วก็
อือฮึ
ทางบริษัทประกันมาหารือกันนะว่าควรจะดำเนินการยังไงนะครับโดยแนวทางก็คือว่าเราต้องการให้มีการจ่ายเงิน ขั้นต่ำนะครับโดยไม่ต้องบอกว่าเขาเป็นวิศวกรเขาเป็นนักศึกษาเขาเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับเราตกลงกันว่านะครับบริษัทเห็นพ้องนะครับกรณีนี้นะก็รายละ1
ค่ะ อือฮึ
ล้านบาทนะครับ
อ๋อแล้วใน
กรณีที่เสียชีวิต
ค่ะในส่วนของกรณีที่เสียชีวิตรายละ1 ล้านบาทเนี่ยแล้วด้วยกรอบของเวลานะคะที่เราจะสามารถมอบให้กับครอบครัวของเขานี่มีการพูดคุยกันด้วยไหมคะท่านรองอดิศรคะ
ปกติแล้วเราจะใช้คำว่าโดยเร็วที่สุดผมเชื่อว่าบริษัทจะทำโดยเร็วที่สุดอยู่แล้วครับคือผมเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ
อือฮึ อืม ค่ะ
คำว่ารายละ1 ล้านบาทแปลว่า ผู้เสียชีวิตญาติไม่ต้องพิสูจน์อะไรทั้งนั้น
อือฮึ
นะครับรับ1 ล้านบาทนะครับในกรณีที่ ผู้เสียหายหรือผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ คิดว่าฐานะรูปเขาสูงกว่านั้นอันนั้นเรามาว่ากันเป็นรายๆได้นะครับ
อืมค่ะ
หลักการเป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
การจ่ายสินไหมปกติเราจะจ่ายภายใน15วันนับแต่ได้รับเอกสารนะครับ
อือฮึ
เชื่อว่าพรุ่งนี้นะครับถ้าเลขาได้มอบหมายไปแล้วนะครับเราจะมีทีมของเรานะครับคือของคปภ.นะครับ
ค่ะ
ผมให้ท่านผู้ช่วย2ท่านนะครับลงพื้นที่นะมีผอ.นะครับลงไปด้วยนะครับแล้วก็จะมี ท่านผู้แทนจากการรถไฟนะครับมีผู้แทนจากบริษัทประกันภัยลงพื้นที่นะครับเพื่อไปจัดการเรื่องทั้งหลายครับ
ค่ะ อือฮึนี่คือในส่วนของผู้ที่เสียชีวิตอะนะคะคราวนี้ในส่วนของผู้ที่บาดเจ็บล่ะคะท่านรองอดิศรคะ
ครับ ต้องเรียนก่อนว่ามันจะแยกนะครับเป็นเรื่องๆนะกรณีบาดเจ็บเนี่ยถ้าเราพูดถึงเรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะครับค่ารักษาพยาบาลคงเป็นการจ่ายตามจริงนะครับเราคงไม่รวมถึงค่าสมมุติว่าเป็นค่าทุพพลภาพไปในอนาคตหรืออะไรเหล่านั้นเราก็ว่ากันเป็นกรณีกรณีครับ
ค่ะ อือฮึ อือฮึๆคราวนี้ กรณีที่เขารักษาตัวอยู่อะนะคะการรักษาตัวอาจจะต้องใช้เวลานานน่ะค่ะท่านรองอดิศรเพราะบางทีคุณหมออาจจะนัดต่อเนื่องกันเนี่ยโอ้โฮแล้วช่วงที่รักษาตัวเช่นนี้การดูแลค่าใช้จ่ายหรือแม้แต่บางครั้งบางคนบอกใช้สิทธิ์บัตรทองใช้สิทธิ์ประกันสังคมก็ตามแต่นะคะแต่ว่าการเดินทางไปรักษาตัวหรือคนที่ไปดูแลล้วนแต่เป็นค่าใช้จ่ายด้วยกันตรงนี้เนี่ยทางคปภ.จะสามารถพิจารณาหรือว่าบริษัทที่เกี่ยวข้องเนี่ย เขามีขอบเขตในการช่วยเหลือยังไงบ้างคะท่านคะ
ผมเรียนอย่างนี้ครับ
ค่ะ
เท่าที่ผมได้ทราบข้อมูลจากท่านรองผู้ว่าการนะครับที่ได้พบกันช่วงบ่ายนะครับท่านบอกว่าบริษัทผู้รับจ้างนะครับได้ไปดำเนินการ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับ เซ็นอะไรรับผิดกับโรงพยาบาลไว้แล้วเรื่องค่าใช้จ่าย
อื ม
นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยพรุ่งนี้นะครับทีมของเราก็จะไปนะดูแลความเรียบร้อยว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรับผิดของตัว ผู้รับจ้างเนี่ยนะครับจะถูกรับประกันอีกทีโดยบริษัทประกัน
อือฮึ
ครับก็มันก็จะเป็นการรับช่วงต่อนะครับแต่ถ้าเขารับรองไว้แล้วมันก็ทำให้เกิดความสบายใจกับผู้ป่วยว่าไม่ต้องไปหาเงินสำรองหรืออะไรทำให้เดือดร้อนต่อครอบครัวอีกครับ
ค่ะเอาเป็นว่าในกรณีนี้พวกเราอาจจะต้องติดตามความคืบหน้าหลังจากที่ตัวแทนของคปภ.ลงไปดูในรายละเอียดการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บอย่างนั้นถูกต้องไหมคะ
เราจะดูแลอย่างใกล้ชิดครับต้องเรียนว่าเรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับเราจัดการภายใน1วันนะครับรวมทั้งพรุ่งนี้เราส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงระดับผู้ช่วยเลขาธิการลงไป2ท่านนะผอ.อีกหลายท่านลงไปเนี่ยนะครับแล้วหลังจากนั้นเองเนี่ยมีผอ.ภาคผอ.จังหวัดที่จะคอยมอนิเตอร์นะครับติดตามเรื่องราวต่างๆนะครับขอให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นครับ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
เรารู้สึกนะครับเหมือนที่คนรู้สึกนะครับเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสียใจต่อครอบครัวของญาติผู้เสียชีวิตและเราก็จะพยายามอย่างเต็มที่นะครับที่จะทำให้ทุกอย่าง
อือฮึ ค่ะ
ยังไงดีได้รับการเยียวยาตามสมควรเพราะว่าไม่มีใครทำเรื่องเหล่านี้ให้กลับมาเป็นสภาพเดิมได้อยู่แล้วครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะท่านรองอดิศรคะนอกเหนือจากเรื่องของขอบข่ายที่ทางบริษัทประกันนะเขาจะต้องมารับผิดชอบอะนะฮะในส่วนของผู้ประกันภัยการก่อสร้างที่เกี่ยวข้องคราวนี้หากแม้ว่าที่ผู้ประสบเหตุอะนะเขามีประกันของเขาอยู่แล้วอะนะฮะประกันชีวิตประกัน
ครับ
อุบัติเหตุหรือแม้แต่บางครั้งที่เขาเวลาไปเปิดบัญชีธนาคารน่ะค่ะท่านรองอดิศรนึกออกใช่ไหมครับบางทีเขาก็ต้องมีการทำประกันพร้อมควบคู่กับการเปิดบัญชีเป็นต้นตรงนี้เนี่ยค่ะสิ่งที่พี่น้องประกันที่เขาทำประกันเขาจะได้รับอะไรยังไงบ้างคะ
ครับผมครับ ผมเรียนขอให้พิจารณาแยกเป็น 2ส่วนนะครับถ้าเป็นตัวค่ารักษาพยาบาล
อืม ค่ะอันนี้ประกันส่วนตัว อา
นะครับค่ารักษาพยาบาลเนี่ยไม่ว่าเราจะทำประกันส่วนตัวนะครับทำประกันกี่ฉบับก็แล้วแต่นะครับสุดท้ายแล้วมันจะชดเชยตามค่ารักษาพยาบาลที่ถูกจ่ายออกไป
ค่ะ อือฮึ
นะครับตามหลักของการประกันวินาศภัยอันนี้ไม่รวมถึงการสูญเสียอวัยวะนะครับการเสียการประกอบอาชีพอันนั้นเป็นคนละส่วนกันนะอันนั้นแยกพิจารณานะครับกรณีของการเสียชีวิตนะครับหรือเสียอวัยวะที่มีการกำหนดจำนวนเงินเอาประกันไว้ชัดเจนในกรมธรรม์
ค่ะ
นะครับกรณีนั้นทุกฉบับที่ทำอยู่จะต้องจ่ายวงเงินตามตกลงครับ
อืมแล้วทุก กรมธรรม์ที่เขาทำอยู่เนี่ยก็จะอยู่ในกรอบเร็วที่สุดเหมือนกับบริษัทที่รับประกันภัยการก่อสร้างที่กล่าวมาเช่นนั้นเหมือนกันไหมครับ
ผมเรียนอย่างนี้ครับอย่างที่เรียนว่าเอกสารครบ15วันจ่ายนะครับ
15วันนั้นทำนองนั้นค่ะ ค่ะ อา
ช้ากว่านั้นไม่ได้นะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เราลงพื้นที่เพื่อไปช่วยให้กระบวนการหรือเอกสารเนี่ยครบถ้วนโดยเร็วนะต้องเรียนอย่างนี้นะครับท่านเลขาเนี่ยได้สั่งการแล้วว่านะครับ
อือฮึ ค่ะ
พรุ่งนี้ลงไปนะครับจะต้องพยายาม ผมเรียนว่ามันมีพรบข้อมูลส่วนบุคคลนะครับแต่ว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วเราก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับเราจะเข้าไปแล้วก็จะขอรายชื่อนะครับรวมทั้ง
ค่ะ อือฮึ
เลขบัตรประชาชนนะครับเพื่อเข้ามาเนี่ยตรวจสอบในฐานข้อมูลการประกันภัย
ค่ะ อือฮึ
นะซึ่ง คปภ.เนี่ยมีฐานข้อมูลกลางประกันภัยอยู่นะครับในกถ้าเสียชีวิตไปเรามีเลข13หลักเนี่ย เขาอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำครับว่าเขามีประกันอยู่ภายใต้บัตรเครดิตของเขา
อาญาติพี่น้องอาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะท่านอืม
ภายใต้สินเชื่อบ้านนะครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราเองจะเป็นคนค้นหาให้นะครับและจะเป็นคนถ้าเราพบเราจะประสานงานให้ครับให้มีการจ่ายสินไหมครบถ้วนครับ
อ๋อ ก็คือแจ้งไปที่ญาติพี่น้องของเขาอะนะคะ
ครับก็ขอความร่วมมือนะครับในการแชร์นะครับเลขบัตรประชาชนของผู้เสียชีวิตครับ
อืม ค่ะๆ ค่ะในกรณีนี้อะนะครับพอดีทราบข่าวว่ามีผู้เสียชีวิตบางรายก็เป็นคน อยู่ต่างจังหวัดกันอะนะครับกระจายกันอย่างเช่นมีที่จังหวัดอุดรธานีเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เวลาที่เจ้าหน้าที่คปภ.เราติดต่อเนี่ยอย่างพรุ่งนี้ที่จะมีการลงพื้นที่ก็คือจะลงพื้นที่ไปที่นครราชสีมาถูกต้องไหมครับแต่ว่าถ้าหากมีการลำเลียงเคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิตไปตามภูมิลำเนาแล้วอะนะครับการติดต่อการประสานงานอย่างใกล้ชิดนี่ไม่ทราบว่ามีการมอบหมายเจ้าหน้าที่คปภ.ลงพื้นที่ตามภูมิลำเนาผู้เสียชีวิตยังไงบ้างคะท่านคะ
ครับใช่ครับ ครับ จริงๆเรามีคปภ.จังหวัดอยู่หลายแห่งนะครับแต่ว่าเชื่อว่าในวันพรุ่งนี้ที่ลงไปเนี่ยเราคงได้พบกับหลายหน่วยงานนะครับที่มีการช่วยเหลือผู้ประกันอยู่นะครับเราอาจจะได้รายชื่อโดยข้อมูลเหล่านั้นจากหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องก็ได้ครับ
อืมอือฮึ อ๋อค่ะคราวนี้ในกรณีของผู้ที่เสียชีวิตแล้วเขาทำ ประกันภัยก็ว่าไปแต่ผู้ที่บาดเจ็บล่ะคะท่าน แล้วเขามีประกันภัยเหมือนกันนี่รับทั้งสองส่วนได้ทั้งของบริษัทที่ประกันภัยที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างแล้วก็ทั้งของส่วนตัว มีกรอบยังไงบ้างไหมคะกรณีบาดเจ็บเนี่ยค่ะ
อย่างที่เรียนครับจริงๆแล้วตัวบาดเจ็บเนี่ยนะครับ
อือฮึ
เราคุ้มครองตามความเสียหายที่แท้จริงก่อนคือค่ารักษาพยาบาล นะครับจะเบิกฉบับไหนก่อนก็ว่ากันไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับเบิกได้จนเต็มวงเงินนะครับ
อือฮึ
ในกรณีที่เป็นกรณีอื่นอย่างที่เรียนว่า ใบการบาดเจ็บเนี่ยการรักษาที่มีใบเสร็จรับเงินเนี่ยมันจ่ายได้ตามหลักการก็คือตามความเสียหายที่แท้จริงนะครับส่วน
อือฮึ
การทุพพลภาพการเจ็บปวดเรื้อรังหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับการเสียความสามารถในการประกอบอาชีพ
อือฮึ
อันนั้นเป็นสิ่งที่สามารถประเมินและจ่ายได้แต่ต้องเรียนว่าสุดท้ายนะครับถ้าเกิด ตกลงกันไม่ได้จริงๆจริงๆมันเป็นอำนาจศาลแต่ว่าเราจะพยายามอย่างเต็มที่นะครับให้มีการไกล่เกลี่ยให้มีการตกลงตัวเลขที่เหมาะสมที่สุดครับ
ค่ะอย่างกรณีของบริษัทผู้รับประกันภัยการก่อสร้าง ไม่แน่ใจอะนะคะว่าถ้าหากบาดเจ็บเขามีวงเงินจำกัดไว้แค่ไหนยังไงไม่ทราบทางท่านรองอดิศรพอได้ข้อมูลมาจากบริษัทประกันภัยไม่ว่าจะเป็นทิพยประกันภัยกรุงเทพประกันภัยบ้างหรือยังคะท่านคะ
จริงๆทุนประกันเนี่ยเป็นทุนประกันรวมความรับผิด
หรืออินทรประกันภัยอือฮึ
นะครับ เป็นทุนประกันรวมของความรับผิดทุกอย่างในการก่อสร้างเขาเนี่ยอยู่ที่583ล้าน นะคำว่ารวมทุกอย่างแปลว่าไม่ได้รวมแค่ชีวิตร่างกายคนรวมถึงทรัพย์สินรวมถึงความรับผิดอื่นๆที่เกิดขึ้นนะครับอาจจะเป็น
โอ้ แต่อยู่ในวงเงินเท่านี้ใช่ไหมคะท่าน580 ล้าน
ถูกครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้แล้วเขาจะบริหารจัดการยังไงล่ะคะเพราะว่าการก่อสร้างมันยังคงต้องมีต่อไปด้วยใช่ไหมคะหรือว่า
เราเชื่อว่าเขาคงไม่ได้ใช้วงเงินตรงนี้หมดเพราะว่าจริงๆ
อืม
การก่อสร้างครั้งนี้นะครับมันมีความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับ
ใช่
จริงๆอาจเกิดขึ้นกับบุคคลอื่นอาจจะเกิดขึ้นกับทรัพย์สินอื่นรอบๆที่การก่อสร้างทางยาวๆเนี่ยนะครับ
ใช่ ค่ะ
เป็นไปได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอันนี้คือวงเงินรวมนะครับสำหรับกรมธรรม์ฉบับนี้นะครับ
ค่ะ แต่ว่าในการ บริหารจัดการ เงินประกันในกรณีของผู้ที่บาดเจ็บตรงนี้เนี่ยก็จะต้องขึ้นอยู่กับตัวของผู้เสียหายอะนะคะญาติกับตัวของผู้บาดเจ็บหรือญาติของผู้บาดเจ็บที่ดูแลกับทางบริษัทประกันภัยคปภ.เราจะเข้าไปเป็นคนกลางดูความเหมาะสมยังไงบ้างไหมคะท่านเพราะว่าถ้าเขามีจำกัดอยู่580ล้านเราก็ไม่รู้ว่าเขาเอามาใช้มากน้อยแค่ไหนอะค่ะท่านในการ
คืออย่างที่ผมเรียนนะครับคือตอนนี้เรา
เยียวยา
ดูเคสของการเสียชีวิตนะครับเราพยายามทำให้ง่ายสำหรับ
อืมใช่
ผู้เสียหายหรือครอบครัวมากที่สุดนะครับทีนี้ตัวของการบาดเจ็บเนี่ยแน่นอนตัวเงินที่เป็นใบเสร็จ
อา ค่ะ
ต้องจ่ายแน่นอนครับแล้วก็ตัวความเสียหายอื่นเนี่ยอย่างที่เรียนว่าจริงๆแล้วเรามีอำนาจแค่ไกล่เกลี่ยแต่ว่าโดยหลักการก็คือเราจะติดตามแล้วก็ถ้ามีประเด็นข้อพิพาทจริงๆเรามีฝ่ายคุ้มสายคุ้มครองสิทธิประโยชน์ที่ ดำเนินการที่เกี่ยวกับเรื่องร้องเรียนอยู่แล้วนะครับเพื่อให้เกิดการเยียวยาที่เหมาะสมนะอย่างไรก็ตามเนี่ยต้องเรียนว่าถ้าสุดท้ายจริงๆนะครับ
อืม ค่ะ อือฮึ
ไม่สามารถตกลงกันได้ อันนั้นเป็นดุลพินิจของศาลแต่ว่า เรื่องที่มาที่เราส่วนใหญ่ จบนะครับส่วนใหญ่
คุยกันได้ นะคะ
ในเกณฑ์ที่เหมาะสมเราพยายามอย่างที่สุดครับเพราะว่าการไปศาลก็ทำให้เกิด
อือฮึ
ค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็
ค่ะ
ใช้เวลานะครับแล้วก็ทำให้คดีไปอยู่ที่ศาลเยอะก็เป็นภาระในการตัดสินคดีด้วยนะครับเราเองกับภาคธุรกิจก็พยายามนะครับอย่างเต็มที่นะครับให้ทุกอย่างจบอย่างรวดเร็วครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะดีค่ะเอาละเรื่องนี้ก็ติดตามกันนะแต่ไหนๆได้มีโอกาสคุยกับท่านรองเลขาคปภ.ท่านอดิศรแล้วนอกเหนือจากที่เครนหล่นทับรถไฟแล้วนะขออนุญาตไปที่พระราม2สักนิดหนึ่งได้ไหมฮะท่านไม่แน่ใจว่าท่านอดิศรพอได้รับข้อมูลบ้างแล้วใช่ไหมครับประเด็น ทางด่วนพระราม2
ในเบื้องต้นทราบว่ามีผู้เสียชีวิต2 รายนะครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็เราพยายามตรวจสอบอยู่ครับว่าตอนนี้ประกันภัยที่ไหนเป็นคนรับนะครับยังไม่ได้ข้อมูลครับ
อือฮึ แต่ว่าแนวทางการบริหารจัดการจะเหมือนกับกรณีที่นครราชสีมาไหมครับเพราะว่าทุกบริษัทรับเหมาก่อสร้างเขาก็ต้องมีการทำประกันใช่ไหมครับท่าน
โดยหลักการควรเป็นเช่นนั้นครับ
อาค่ะแต่ว่าในพื้นที่ถนนพระราม2ที่เราทราบว่าก็ไม่ได้เกิดเหตุครั้งนี้ครั้งแรกอะนะครับก่อนหน้านี้ก็มีเป็นประเด็น
ครับ ครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าวงเงินประกันที่ทำไว้อะนะครับโครงการใหญ่ๆอย่างงี้จะถูกใช้ถูกทอนไปแค่ไหนอย่างไรนี่มีวิธีการที่เราจะ มั่นใจได้ไหมครับว่าผู้ที่สูญเสียเขาจะได้รับการดูแลที่เหมาะสมเพราะโครงการนี้ยังก่อสร้างอีกกี่ปีไม่ทราบนะครับท่านอดิศร
ผมเรียนอย่างเงี้ยโดยปกติเนี่ยนะครับเวลามีการจ้างโครงการใหญ่ๆนะครับจะมีการกำหนดนะครับเงื่อนไขว่าผู้รับจ้างจะต้องมีประกันภัย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็โดยหลักการเนี่ยนะการมีประกันภัยเนี่ยนะต้องประเมินไว้เพียงพอนะในกรณีที่วงเงินถูกใช้ไปเยอะนะไม่ได้แปลว่าเขาไม่สามารถซื้อเบี้ยเพิ่มเพื่อให้วงเงินกลับมาได้นะดังนั้นเนี่ยปกติแล้วนะครับโดยหลักการแล้วเขาควรจะ
ค่ะ อืม อา ค่ะ
คงวงเงินที่เหมาะสมเอาไว้นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ผู้ว่าจ้างกับผู้รับจ้างเนี่ยควรจะมี
อืม
เรื่องของความผูกพันตามสัญญานะครับเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วครับ
แต่การจะเพิ่มวงเงินเบี้ยประกันดังกล่าวนี้ก็จะต้องขึ้นอยู่กับผู้ว่าจ้างอย่างนั้นใช่ไหมครับคปภ.ไม่สามารถให้คำแนะนำได้ไหมครับกรณี crisis เช่นนี้ค่ะกรณี มีปัญหาบ่อยหรือมีวิกฤตน่ะค่ะท่าน
จริงๆคำแนะนำของเราจริงๆก็คือ ในงานที่ยังไม่เสร็จนะครับแล้วก็มีการใช้วงเงินไป
อือฮึ ค่ะ
สมมุตินะครับ
ค่ะ
ก็ควรจะมีการเราเรียกว่า reinstatement ก็คือการซื้อนะครับวงเงินกลับมานะครับปกติเราจะให้คำแนะนำแบบนั้นครับ
ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้ว่าจ้าง ว่าจะดำเนินการอย่างไรใช่ไหมครับท่านอดิศร
ต้องเรียนว่าอย่างนั้นจริงๆครับเพราะว่าเราเป็นหน่วยงานกำกับดูแลเราไม่มีสิทธิ์ไปบังคับใครว่าต้องซื้อประกัน
อืม อือฮึ
นะครับอันนั้นเป็นเรื่องระหว่าง ผู้จ้าง กับผู้รับจ้างนะครับซึ่งคนที่จะมีอำนาจควบคุมจริงๆก็คือผู้จ้างเพราะ
อือฮึ
ท่านจ้างเขานะและท่านบอกเขาว่า คุณจะต้องทำอะไรนะครับคุณจะต้องไม่ทำอะไรเป็นไปตามสัญญานะครับครับ
อือฮึ ค่ะคือกรณีนี้นะคุณผู้ฟังเป็นข่าวไปทั่วโลกนะท่านอดิศรคงได้ข่าวอยู่แม้แต่สื่อเมืองผู้ดีเองก็พูดถึงเรื่องความปลอดภัยในงานก่อสร้างเรื่องของโครงสร้างในประเทศไทยซึ่งเรื่องของการดูแลนะฮะการประกันภัยของเรานี่มาตรฐานเดียวกับมาตรฐานโลกเลยไหมฮะท่านหรือว่าสูงกว่าบางประเทศด้วยคะท่านอดิศรเนี่ย
ผมเชื่อว่านะครับผมมีความเชื่อมั่นว่า
อือฮึ
เรานะครับมีความห่วงใยนะครับและมีความ
อือฮึ
พยายามอย่างเต็มที่นะครับที่จะให้ประชาชนได้รับความคุ้มครองสูงสุดนะครับการสื่อสารของท่านเลขากับธุรกิจประกันภัยชัดเจนนะครับว่ากรณีที่มีอุบัติภัยนะครับรายใหญ่นะครับคปภ.จะเข้าไปทันทีโดยหลักการนะครับและทุกที่นะครับควรจะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่เพราะนี่คือภาพลักษณ์ของธุรกิจและก็ความเชื่อมั่นต่อประชาชนที่จะมีต่อธุรกิจประกันภัยครับเราเชื่อว่ามาตรฐานของเราไม่ได้แพ้ใครครับ
อือฮึ ค่ะเอาละค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะท่านรองเลขาอดิศรพิพัฒน์วรพงศ์นะรองเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยที่ให้ข้อมูลกับเราขอบพระคุณมากๆค่ะท่านรองอดิศรค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณเช่นเดียวกันครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ